ปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับเกาะตัวเตะขาห้าสิบเมตรหญิงชุดต่อไปเข้าลู่แล้วครับชุดต่อไป ต่อไปเป็นการแข่งขันในฮีทที่สามลูกที่หนึ่งดา ดากันดาจากฮีทเพอร์ฟอร์แมนซ์ลูกที่สองสุรดาจากสาธิตเกษตรลูกที่สามทิติรัตน์จากสาธิตประสานมิตรลูกที่สี่ไอราดาจากสาธิตเกษตรลูกที่ห้า สุนิสราจากสาธิตเกษตรลูกที่หกนิลินจาก เอส ที พี วาฮูลูกที่เจ็ดยัดดาจากสาธิตประสานมิตรลูกที่แปดพลอยรินจากศูนย์กีฬาเจ็ดสิบสองพรรษา